เข้าไปดูแล้วจะรู้ว่าคันนี้ใช่ ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
มาดู Toyota Corona Exsior ครับ รถปี สองพันสอง เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ครับ คันนี้ เกียร์ออโต้ Airbag เอ บี เอส มี เครื่องดี ภายในยังสวย ช่วงล่างดี สีสันยังดูดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รถวิ่งไกลได้ปกติขับดี เล่มเอกสารครบ ปีภาษีไม่ได้บอก ดูจากเล่มหรือสอบถามเจ้าของดูเอานะครับ ราคาที่เปิดไว้ สามหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถนะครับ เจ้าของขายเงินสดเท่านั้นนะครับ ไปดูรถไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันที่หน้ารถ จะให้ดีแล้วจริงๆปกติก็คือแนะนำให้ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันดูเบื้องต้นกันก่อนครับ จะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่กันนะครับสำหรับท่านที่ต้องการขอวิดีโอคอลต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆของรถคันนี้ ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ มาดู Mazda สาม รถปี สองพันสิบ กันครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน เกียร์ออโต้ สีสันรอบคัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม วิ่งทางไกลสบายยาวๆ เอกสารชุดโอนครบ ภาษีปี หกแปด ราคาที่เปิดไว้ หกหมื่นเก้าพัน บาท รวมโอนครับ เจ้าของเขียนไว้อย่างนั้นนะครับ ก็ลองไปคุยกัน ลองไปต่อรองราคากันดูครับอย่างแรกที่ต้องทำก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นเพื่อรู้ว่ารถมีจริงกันก่อนหรือไม่นะครับ ขอดูเล่มตรวจสอบเล่มตรวจสอบ รถผ่านวิดีโอคอลให้ครบถ้วนให้ละเอียดนิดนึงแล้วค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริงกันครับ รถอยู่จังหวัดอยุธยาครับคันนี้ไปดูรถตรวจสอบรถให้เรียบร้อยครบถ้วนค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ที่หน้ารถกันครับ ต่อรองก็ที่หน้ารถเลยครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับคันนี้ก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปนะครับ Honda Civic FD รถปี สองพันหก ครับ เครื่อง หนึ่งจุดแปด ครับ คันนี้เกียร์ออโต้ ล้อแม็ก พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้าทั้งคัน สวยทั้งภายในภายนอก จัดไฟแนนซ์ได้ แปดหมื่น ผ่อน สองพัน กว่าบาท สี่สิบแปด เดือน นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ จัดไฟแนนซ์นี่ไม่แน่ใจว่าเขาจัดยังไงนะครับ ก็ลองไปคุยรายละเอียดกันดู เพราะรถปีนี้โดยปกติถ้าเป็นไฟแนนซ์ปกติเขาก็จะไม่ได้รับครับ อันนี้จัดเองหรืออะไรก็ไปสอบถามกันเองครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สนใจก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นกันก่อนเป็นลำดับแรกครับ จะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตรวจสอบรายละเอียดของรถผ่านวิดีโอคอลถ้าขอได้ครับ แล้วก็ดูเล่มครับ ติดแก๊สไม่เคยติดแก๊สดูให้หมดครับ แล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริง รถอยู่บ้านจำปาหวายจังหวัดพะเยาครับคันนี้ ไปดูรถไปตรวจสอบรถให้เรียบร้อยกันก่อนนะครับ ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้น ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปครับ มาดู Nissan Sunny Neo ครับ รถปี สองพันสาม เครื่องยนต์เบนซิน เกียร์ออโต้ สภาพสวย แอร์เย็น ระบบไฟฟ้าดี ภาษีปี หกเก้า เอกสารครบ นัดดูรถได้ นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ ส่วนราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาท อันดับแรกขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นก่อนครับ มีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไง ตรงปกหรือไม่ ดูเล่มครับ ติดแก๊สหรือไม่ เคยติดแก๊สหรือไม่ รายละเอียดต่างๆที่อยู่ในเล่มดูให้ครบถ้วนให้ละเอียดครับ จากนั้นค่อยแวะไปดูรถตัวจริงครับ คันนี้อยู่ใกล้ขนส่งอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับ ท่านไหนสนใจอยู่ใกล้ก็แวะไปดูรถครับ ไปตรวจสอบรถและเอกสารครบถ้วนเรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆสำหรับรถคันนี้ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้นครับ มาดู Mitsubishi Mirage ครับ รถปี สองพันสิบสอง นะครับ คันนี้แต่งสุดทุกจุดของล้นๆ เฉพาะค่าแต่งเกือบแสนแล้วเจ้าของว่างั้นนะครับ เครื่องแน่น เกียร์ธรรมดา คลัตช์นิ่ม ขับง่าย ไม่เคยติดแก๊ส สีสวยชมพูตัดคาร์บอนเคฟลาดำ สีแจ้งลงเล่มแล้วชมพูดำ ทั้งคันหุ้มคาร์บอนเคฟลาแท้ทั้งคันทุกชิ้นทั้งภายในภายนอก ภายในสะอาดใหม่สวยกริบ หลังคาหุ้มผ้าอะคาทาร่าอย่างสวย มีจอ Android เชื่อมมือถือเล่นเน็ตได้ พร้อมกล้องถอยมองหลังจอใหญ่ๆชัดๆ ช่วงล่างโช้คสตั๊ดปรับเกลียวสูงต่ำได้ หัวโช้คปรับระดับความหนึบได้อีก ท่อไอเสียสแตนเลสทั้งเส้น ปลายท่อไทเทเนียม ล้อแม็กสวยขอบ สิบห้า พร้อมยางใหม่ ทั้งแม็กทั้งยางใหม่หมด เล่มเอกสารครบพร้อมโอน รถพร้อมใช้ ราคาที่เปิดไว้คือ เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ท่านไหนสนใจมองหารถสายประหยัดอยู่ แล้วก็แนวหวานๆอย่างนี้ บวกความเข้มเข้าไปนิดหน่อย ก็ลองพิจารณาดูครับ อันดับแรกขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนนะครับ จะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่นะครับ ขอดูเล่มตรวจสอบรายละเอียดในเล่มให้ครบถ้วนทุกหน้าครับ จากนั้นค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันครับ คันนี้อยู่สมุทรปราการครับ ท่านไหนสนใจก็แวะไปดูรถครับ ตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยกันก่อนนะครับ ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆของรถคันนี้ก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ เรามาดูอัตราสิ้นเปลืองของ Mitsubishi Mirage รถปีช่วง สองพันสิบสอง ครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมืองจะอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด กิโลลิตร นอกเมือง ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กิโลลิตร เฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม กิโลลิตรครับ ใครมองหารถรุ่นนี้อยู่หรือรถที่ใกล้เคียงกันก็ลองเก็บข้อมูลเอาไปไว้เปรียบเทียบเอาไว้พิจารณาในการเลือกซื้อรถกันดูนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันครับ เรื่องรถแล้วก็ทิปเทคนิคต่างๆที่จะมาเสริมเพิ่มเติมกันให้ครับ ถ้าหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ความรู้นี้ดี ก็ฝากส่งต่อไปให้กับคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักเพื่อที่ให้เขาได้รับทราบรับรู้ในส่วนนี้กันด้วยนะครับ